มีทริปแล้วจัดของเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่รู้ว่าต้องใช้เป้ขนาดไหนดี คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมจิ้นจาก The Puffin House นะครับวันนี้เราจะมาตอบคำถามที่ทุกคนถามกันมาเยอะมากเลยนะครับ ก็คือไปเที่ยวทริปนี้ของเราต้องใช้เป้ขนาดกี่ลิตรดี ไปเที่ยว 2 วัน 1 คืน 3 วัน 2 คืน ต้องใช้เป้ขนาดเท่าไหร่ ซึ่งมันก็กะลำบาก วันนี้เราเลยมีวิธีในการหาขนาดเป้คร่าวๆนะครับ ด้วยของที่ใช้ได้หาได้จากในบ้านเราเลยนะครับ อันดับแรกที่เราต้องมี 1 ก็คือตัวสัมภาระที่เราจัดไว้แล้วเราเตรียมไปทริปนะครับ2ก็คือตัวกล่องกระดาษหรือว่ากล่องพลาสติก ขนาดที่มันพอๆกับของที่เราเอาไปนะครับ3ก็คือตลับเมตรนะครับ4ก็คือเครื่องคิดเลขหรือใช้มือถือเนี่ยครับคิดเลขนะครับหลักการง่ายๆคือเราจะคำนวณปริมาตรของของกองเนี้ยออกมานะว่ามันมีปริมาตรทั้งหมดกี่ลิตรนะครับในหน่วยลิตรแล้วเราก็มาหาเป้ที่มันขนาดพอดีกับสัมภาระที่เราจะเอาไปนะครับขั้นตอนแรกก็คือเราเตรียมกล่องมาปุ๊บนะครับเราก็เอาสัมภาระของเราเนี่ยใส่มาในกล่องนี้นะครับ ระหว่างที่เราใส่เนี่ยเราก็กดสัมภาระให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันทั้งหมดนะครับถ้าเกิดเราจัดแล้วมันสูงขึ้นมาเราก็ให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับแล้วจากนั้นเราก็คือวัดปริมาตรของในกล่องนี้นะครับโดยเราก็ใช้ง่ายๆเลยก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับเราวัดความกว้างนะครับได้16นะครับ วัดความลึกนะครับได้18นะครับ ส่วนความสูงเนี่ยเราถ้าเกิดของเราไม่เต็มกล่องไม่เต็มขอบกล่องเนี่ยเราวัดจนถึงความสูงของสัมภาระที่เราปรับแล้วที่อยู่ในระนาบเดียวกันแล้วนะครับ อย่างนี้วัดจากก้นมาได้ถึงขอบสัมภาระอยู่ที่ประมาณ 12 นิ้วนะครับ 12 นิ้วเราก็มาเข้าสูตรตามตรงนี้เลยนะครับ สูตรในการหาปริมาตรหน่วยเป็นลิตรนะครับ เราเอาด้าน 3 ด้านกว้างยาวสูงหน่วยเป็นนิ้วนะครับ คูณกันแล้วหารด้วยตัวเลขที่อยู่ในสูตรนะครับ อย่างนี้ผมคิดไม่ได้คร่าวๆก็คือ 3,400 นะครับ หารตัวเลขตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจะได้อยู่ราวๆ55 จุดกว่าๆเราก็เลือกอยู่ที่ประมาณ 50 เพราะว่าเป้ backpack ของจริงมันสามารถที่จะบีบอัดได้นะครับ เดี๋ยวเราเอาของตรงนี้ใส่เป้ของจริงกันดูเลยนะครับ ก็เนี่ยครับของที่อยู่ในกล่องเมื่อกี้ก็ถูกย้ายมาอยู่ที่เป้ใบนี้หมดแล้วในจำนวนที่พอๆกันนะครับ เมื่อกี้เราคิดได้ 55 กว่าๆเราเลือกเป้ขนาด 50 ลิตร ก็จะพอดีกับของที่เราเตรียมไว้พอดี ซึ่งวิธีนี้ใช้ได้ดีสำหรับเป้ที่มีช่องเก็บของค่อนข้างใหญ่นะครับ เป้บางรุ่นที่มีช่องเก็บของซอยเล็กๆ อาจจะคลาดเคลื่อนได้บ้าง แต่วิธีนี้สามารถใช้ในการคำนวณคร่าวๆได้เลยไม่มีปัญหาสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีทริปแล้วนะครับมีของเตรียมไว้แล้ว แต่ยังไม่มีเป้สักใบหนึ่งนะครับ แนะนำที่ร้านเรานะมีเป้ 11 แบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชม และลองขึ้นหลังได้จริงเลยที่หน้าร้านของเรานะครับ เรามีขายอยู่หลายช่องทางนะครับ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ ตามช่องทางข้างล่างนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆได้เป้ที่ถูกใจสำหรับทริปที่สุดยอดของทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ